หลายคนมักมองข้าม เพื่อนผม เพราะคิดว่าการหวีผมนั้นเป็นเพียงแค่การจัดระเบียบเส้นผมเท่านั้น แต่ความเป็นจริงการหวีผมนี่คือการนวดหนังศีรษะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตที่ทำให้เส้นผมทุกเส้นนั้นจะได้รับออกซิเจนและสารอาหารอย่างเพียงพอนอกจากนั้นยังช่วยกระจายน้ำมันธรรมชาติที่อยู่บริเวณโคนผมไปยังตลอดทั่วทั้งเส้นผมทำให้ผมของท่านแข็งแรง งดงามไม่แห้งและไม่ร่วงดูเป็นธรรมชาตินี่คือเคล็ดลับที่ทำให้ท่านดูอ่อนเยาว์อย่างที่หลายท่านอาจจะมองข้ามไปปีใหม่นี้แนะนำเพื่อนผม หวีที่ถูกออกแบบมาเพื่อนวดหนังศีรษะโดยเฉพาะเพราะปลายซี่หวีจะมีปุ่มเอาไว้นวดหนังศีรษะสะดวกแก่การนวดหนังศีรษะเป็นอย่างยิ่ง อยากได้ให้ฟรีเพียงแค่ซื้อผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีทุก700 บาทแถมทันทีหวีเพื่อนผมหรือเลือกรับสบู่ส้มลายหินอ่อน limited พร้อมหวีเมื่อซื้อครบ 1,400 บาทหรือซื้อไม่ถึง700 บาทก็ไม่เป็นไรครับแค่ซื้อครบทุก400 บาทจะแถม scrub kit ทันทีเช่นเคยอ้อแคมเปญนี้อโรแมนตินก็ร่วมแคมเปญด้วยนะครับหมดเขต 10 มกราคม 2569 หรือจนกว่าของจะหมดรีบหน่อยนะซื้อซะก่อนปีใหม่เดี๋ยวเพื่อนผมหมดและจะไม่มีใครรักผมนะครับ สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดีทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ 092 384 1222 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ Line ID mrdeedong Line ID mrdeedong 2 Line ID mrdeedong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง Mr.D มาถึงเรื่องที่ผมบอกว่าความเลวร้าย ของไอ้พรรคนี้มันไม่ได้จบแค่น้ำท่วม นี่นะเรียกว่า เขาเรียกอะไรน้ำลดตอผุดเหรอ มันผุดอยู่แล้วล่ะทำงานกันแบบนี้เป็นนายกมา4 เดือนเป็นรัฐบาลมา4 เดือนในผลงานเรียกว่าเฮงซวยเปิดมาเป็นนายกไม่กี่วันยกแร่แรเอิร์ธให้ชาวบ้านเขา นี่ล่าสุดไม่กี่วันมานี้ท่านผู้ชมครับเนี่ยเล่าให้ฟังไปแล้วไงเหมืองทองอัครา ใช่ไหมครับเสร็จสับเรียบร้อยก็ตรงรัฐบาลนายอนุทินนี่อีกหลายต่อหลายเรื่องที่เป็นความหายนะของประเทศเกิดขึ้นภายใน4 เดือนนี้แล้วเนี่ยสงครามชายแดนนี่ยังไม่จบนะ ตอนแรกคิดว่าหมูแต่คราวนี้ไม่หมูแล้วเมื่อมหาอำนาจเนี่ยมันเข้ามายุ่งนะถ้าฟังเล่าให้ฟัง เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังสถานการณ์กัมพูชาก็ไม่ใช่ดี โดยเฉพาะสถานการณ์ของฮุนเซนนี่ล่าสุดท่านเห็นไหมเห็นข่าวใช่ไหมครับที่กษัตริย์ ของกัมพูชาเนี่ยนะฮะเขามอบอำนาจให้นายฮุนเซนดูแลแผ่นดินนะเห็นยัง เขาก็ทำท่าบินไปฝรั่งเศสแล้วก็มอบตรงนี้ให้สถานการณ์ภายในฮุนเซนไม่ค่อยดีหรอกท่านฟังเดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังคลิปนี้เอานายอนุทินก่อนก็แล้วกัน อ่ะมาดูเรื่อง ที่สองนอกจากเรื่องน้ำท่วมแล้วซ้อนขึ้นมาจากเรื่องนั้นก็คือไอ้โครงการรถไฟฟ้านะเหมาจ่าย40 บาทตลอดวันของมันเนี่ยนะฮะ ซึ่งในที่สุดนี่ถอยกลับมาอยู่2สายเท่านั้นคือสายสีม่วงกับสายสีแดงก็คือสายที่เพื่อไทยเขาจัดการทดลอง ใช้แบบ20 บาทตลอดสายไปแล้วจนกระทั่งครบถ้วนได้ตัวเลขมาเรียบร้อยกำลังจะเปิด8สาย เรียกว่าจะ20 บาทตลอดทั้ง8สายทั่วทั้งกรุงเทพ ปรากฏนายอนุทินไปยกเลิกนะครับไปยกเลิกเขาแล้วก็กลับมาทำเนี่ย 40 บาท นะฮะเฉพาะ2สายสายสีม่วงกับสายสีแดง เพื่ออะไรท่านฟังเดี๋ยวท่านฟังไปท่านจะรู้ว่าเจตนามันเนี่ยนะฮะไม่มีเจตนาว่าจะมาทำเพื่อประชาชน นะครับไอ้เงินคนละครึ่งก็เล่าให้ฟังแล้ว ไอ้คนละครึ่งที่ออกไปนี่ท่านฟังทุกวันนี้ นะครับ ก็รู้อยู่มันไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ไปสร้างความชื่นชอบให้กับประชาชนจนเรตติ้งตัวเองพุ่งนะฮะสรุปแล้วก็ใช้เงินภาษีเนี่ยนะครับ ไปสร้างคะแนนนิยมให้ตัวเองหรือไม่ นะเป็นเรื่องที่ตั้งคำถามซึ่งนายประยุทธ์ทำมาแล้วก่อนหน้านั้น5โครงการ นะครับหมดเงินไปเท่าไหร่ ไก่โครงการคนละครึ่งบ้าๆบอๆมึงเนี่ย แล้วถามว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้ไหมตัวเลข GDP มันก็บอก นะทั้งที่รู้อยู่แบบนั้นมึงก็ยังเอามาทำเพราะยังไม่ได้ต้องการผลงานในการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่อย่างใด นะครับอาศัยตรงนี้หาเสียง ทำให้คนชอบทำให้คนชื่นนะครับคะแนนนิยมก็เริ่มพุ่งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับฟ้าคงเห็น นะ ฟ้าคงเห็นนะครับน้ำท่วมหาดใหญ่ไอ้คะแนนนิยมที่อุตส่าห์ปั้นมาพังหมด นะครับแล้วนี่ฮะนี่อีกหนึ่งโครงการก็ปั้นมาหวังว่าจะเอาใจคนกทมนั่นแหละ เพราะโครงการนี้ตอนแรกเนี่ยนะฮะคะแนนนิยมมันไปตกอยู่ที่เพื่อไทยเสร็จเลยท่านมังครับถ้าปล่อยให้โครงการ20 บาทตลอดสายเนี่ย ได้ออกมาใช้แล้วใช้งานได้จริงใช้งานได้ทั่วกรุงเทพประหยัดเงินคนกรุงเทพไปเยอะ เนี่ยคะแนนเสียงของกรุงเทพจะเฮมาเป็นของเพื่อไทยเลยแหละนะครับสุดท้ายจากโครงการนี้เผลอๆนี่สสทั้งกรุงเทพจะพลิกกลับจากสีส้มมาเป็นสีแดง นะพรรคเพื่อไทยทั้ง กรุงเทพมหานครก็เป็นไปได้ ดังนั้นถ้าฟังไอ้โครงการอย่างนี้จะปล่อยให้มันทำได้ยังไงแล้วใช่ไม่ใช่ นะฮะก็ยกเลิกมันซะแล้วเอามาทำของตัวเองอะ40 บาทตลอดวัน <laughs> แล้วทุเรศตรงไหนรู้ไหม เขาเลยมาแล้วเนี่ย40 บาทตลอดวันกลับไปใช้แค่สีม่วงกับสีแดง2สาย นะครับปรากฏว่า เริ่มต้น วันที่1เมื่อวันซืน นะฮะลืมเอามาด่า <laughs> พอดีวันที่1นี่กำลังออกคลิป แล้วก็เกิดเหตุนี้ขึ้นนะเอามาพูดวันนี้ก็แล้วกัน นะปรากฏวันที่1เปิดตัววันแรกนะคนก็เตรียมนะฮะไปขึ้นนะรถไฟฟ้า40 บาทตลอดวันหมายความว่าขึ้นไปแล้วทั้งวันวันนี้ขึ้นยังไงก็ได้40 บาทสีม่วงกับสายสีแดงเนี่ยถ้าสายสีอื่นจ่ายเต็ม นะสองสีนี้ทั้งวัน40 บาทว่างั้นเถอะ นะครับก็หลักเกณฑ์ง่ายๆนะมั้งครับก็เติมเงินนะฮะใช้เงินจะเรียกว่าใช้ผ่าน ใช้ผ่าน EMV คือบัตร EMV ซึ่งมีหลายชนิดนะจะเป็น MRT EMV หรือ แมงมุม EMV ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ใช้ผ่านบัตรนี้ซึ่งเป็นบัตรคล้ายๆบัตรเติมเงินคล้ายๆบัตรที่มันเป็นบัตรเครดิต อะไรอย่างนี้เป็นบัตรซึ่งไปแปะปุ๊บจ่ายเลยแปะแล้วก็มีเงินอยู่นั้นนั่นไงแปะปุ๊บจ่าย ใช้ผ่านบัตรตัวนี้ นะครับพอไปแตะปุ๊บเนี่ยครับตอนแรกขึ้นไปอาจจะ20 บาทขึ้นไปเรื่อย20 บาทพอครบ40 บาทปั๊บหลังจากนั้นเนี่ยแตะตรงไหนก็ฟรีตลอด นี่ง่ายๆแบบนี้โครงการ40 บาทที่ว่าแต่ว่าฟรีตลอดนี่ภายในเส้นสีแดงกับสีม่วงนี่เท่านั้นนะ ภายในเส้นสีแดงสีม่วงเท่านั้นนะครับนะปรากฏว่าท่านมังครับ เปิดขึ้นมา1 ธันวา ประชาชนโวยแหลกเลยเพราะจะผู้โดยสารจำนวนมากเลยไม่ได้ใช้บัตรนี้ ไม่ได้ใช้บัตร MV อะไรนะEMV ไม่ได้ใช้บัตร EMV ที่ว่านั้น นะครับไม่มี ปกติแล้วจ่ายเป็นเงินสดซื้อเป็นเที่ยวเที่ยวปรากฏว่าไอ้ที่จ่ายเป็นเงินสดซื้อเป็นเที่ยวเที่ยวไม่ได้ผ่านบัตร EMV นี่โทษนะฮะจ่ายเต็มนะฮะเบาะนี่ใกล้ๆ14 บาทครับนะฮะแล้วก็สูงสุด42 บาท นะฮะขากลับอีก42 บาทขาไป10นึกขึ้นกี่ทีก็42 บาทบ้าง12 บาทว่าไปแล้วไอ้เรื่องโครงการที่ว่านั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาเลย จ่ายเหมือนปกตินะแล้วทีนี้คนที่จ่ายด้วยบัตรเรียกว่าโดยสารเที่ยวเดียวหรือว่าเป็นเงินสดเนี่ย ไม่ได้ใช้บัตรดังกล่าวเนี่ยนะมันครับปรากฏว่ามีจำนวนไม่น้อย ครึ่งครึ่งอะว่างั้นนะครับท่านผู้ฟัง เขาก็งงไงในคุณประกาศว่า1 ธันวาคมนี้ผมจะใช้40 บาทตลอดสายผมก็ดีใจเตรียมจะมาใช้แต่ปรากฏพอใช้จริงๆไม่ได้ จ่ายเหมือนเดิมทุกบาททุกสตางค์นะครับปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยคุณชัยกฤษชนนท์ นะสสพรรคเพื่อไทย นะฮะในอดีตก็แล้วไม่ใช่สสดิเป็นรองโฆษกพรรคนะมั้งครับนะไม่ได้เป็นสสนะฮะเป็นอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีคมนาคมรู้เรื่องนี้ดี ก็ออกมาพูดแทนประชาชนบอกเฮ้ยยังไงกันวะเป็นโครงการหลอกลวงประชาชนหรือไม่ปรากฏว่านักข่าวก็ไปถามนายพิพัฒน์รัชกิจประการความทุเรศมันก็เกิดขึ้น ไอ้นายพิพัฒน์นี่เป็นใครท่านครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเจ้าของโครงการนี้แหละ เอาเมื่อประชาชนโวยนักข่าวก็ไปถามสิครับว่าเอายังไง นักข่าวบอกนี่ท่านประชาชนโวยนะไอ้พิพัฒน์ยังไม่รู้เรื่องเลยนะมา เขาบอกว่าโวยอะไรโวยเรื่องอะไรยังไม่รู้อีก โครงการมันเปิดไปแล้วจนนักข่าวมาถามวันรุ่งขึ้นนายพิพัฒน์ยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้นในโครงการ40 บาทยังไม่รู้ วันๆมึงเอาหัวกระบาลไปทำอะไรอยู่พิพัฒน์ นะถามคำนี้เอาอะไรไปทำอะไรอยู่ ไม่สนใจงานการเลยเหรอนู่นนะสนใจภาคใต้ไปสนใจพื้นที่ภาค น้ำท่วมภาคใต้ไม่ได้ห่วงประชาชนห่วงฐานเสียงตัวเองที่ภาคใต้ ก็เลยไม่สนใจคมนาคมแล้วไอโครงการกูจัดไป40 บาทจัดไป1วันประชาชนมีปัญหามึงยังไม่รู้นี่เหมือนกับเรื่องน้ำท่วมหาดใหญ่ไม่มีผิด น้ำท่วมแล้วไอ้นายกยังไม่รู้เรื่องไอ้นี่ก็เหมือนกัน นะเปิดโครงการไป1วันแล้วประชาชนก็โวยพรรคเพื่อไทยรู้แล้วไอ้นี่ยังไม่รู้ นักข่าวไปถามว่าประชาชนโวยจะทำยังไงไอ้พิพัฒน์บอก โวยเรื่องอะไรยังมีหน้ามาถามอีกนะ แล้วก็ถามอีกนะเอ้าก็โวยเรื่องนี้ไงคิดราคาเกินไงเอ้าไอ้พิพัฒน์ก็บอกจะเกินได้ยังไงนะประกาศไปแล้ว40 บาทนะถ้าเก็บ42 บาทนี่ถือว่าเป็นข้อบกพร่องไม่ใช่ของมึงอีกข้อบกพร่องเป็นของคนอื่นเขาของมึงอ่ะดีตลอดนะครับสุดยอดนะเอาดีเข้าตัวชั่วคนอื่นตลอดนะสุดท้ายก็มันครับ สรุปคือที่แปลกใจคือมึงเป็นรัฐมนตรีคมนาคม เรื่องแม่งเกิดตั้งแต่1 ธันวานักข่าวไปถามวันที่2มึงยังไม่รู้เรื่องพรรคเพื่อไทยรู้เรื่องแล้วก็ถึงแถลงนักข่าวถึงได้ไปถาม มึงยังไม่รู้เรื่องอะไรหานเลยมึงไม่เปิดอ่านหนังสือพิมพ์ไม่สนใจการบ้านการเมืองแล้ว นะครับสนใจแต่เรื่องพรรคมึงจะลงเลือกตั้งอย่างเดียวแล้วปากใต้ตอนนี้คะแนนร่วงไอ้พิพัฒน์ก็เดือดร้อนแล้วครับท่านผู้ฟัง นะหวังว่าสสจะได้30คนจาก50กว่าขณะนี้ไม่รู้จะลอยไปเหลือเท่าไหร่ เห็นวันก่อนนครก็ออกมาบอกไม่เอาพรรคภูมิใจไทยแล้วไปกันใหญ่สถานการณ์พลิกผันตอนนี้หัวใจของนายพิพัฒน์รัชกิจประการไม่ได้อยู่ที่กระทรวงคมนาคมแล้ว นะไปอยู่ที่อนาคตเลือกตั้งครั้งหน้านี่ชิบหายหมดแล้ว นะน้ำมาพาชิบหายกันหมดปรากฏว่าเรื่องราวงานการนะเมื่อไม่สนใจเรื่องนี้มันก็บานปลายไปถึงคนกรุงเทพล่ะทีนี้ นะเมื่อรัฐมนตรีคมนาคมไม่รู้เรื่องสิ่งที่ตัวเองทำลงไปความเดือดร้อนเกิดขึ้นยังไม่รู้เรื่องเนี่ยมั้ง นี่มึงต้องลาออกอีกคนไหมเนี่ยตามไอ้อนุทินไปด้วยไหมพิพัฒน์ นะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันครับนักข่าวก็เล่าให้ฟัง นักข่าวต้องเล่าให้ฟัง ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรเขาก็บอกว่าเนี่ยครับมันเกิดกับการที่ว่าคนที่ไม่ได้ใช้บัตร EMV พิพัฒน์ถึงได้รู้ว่าอ๋อเหรออ้าว อะไร มีคนไม่มีบัตร EMV ด้วยเหรอโอ้โหพระเจ้า โอ้เอานี่ให้ดูรูปเดี๋ยวหาผมโกหก นะหน้างงเนี่ยท่านฟังดูหน้ามันเอง <laughs> นะเป็นรัฐมนตรีคมนาคมดูหน้า ลืมคิดบางคนไม่มีบัตร EMV โอ้โหตายแล้วมึงทำโครงการนี้ได้ยังไง นี่แสดงไม่ได้ใส่ใจโครงการที่ตัวเองทำเลยท่านครับหนึ่งไม่รู้ ว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น นี่ไปมุดหัวอยู่ที่ไหนไม่รู้เรื่อง ไม่ติดตามทั้งที่โครงการเปิดวันแรกมึงควรจะไปติดตามว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำเร็จไหมผลเป็นยังไงใช่ไหม ไม่เลยไม่สนใจปรากฏไอ้พรรคเพื่อไทยนี่ไม่ใช่รัฐมนตรีคมนาคมหรอกนะครับแต่สนใจแล้วก็เอาตรงนี้มาสะท้อนให้เห็นเขาถึงไปถามนายพิพัฒน์ไม่รู้เรื่องนี่ไม่รู้เรื่องหนึ่งไม่รู้เรื่องสองคือไม่รู้เรื่องหานอะไรเลยว่ารถไฟฟ้านี่เขามีอะไรบ้างการจ่ายเงินเป็นแบบไหน สรุปแล้วมึงทำงานนี้ได้ยังไงวะพิพัฒน์ นี่มึงไม่รู้หานอะไรเลยนะเนี่ย นะครับ ถ้าเทียบกับรถไฟฟ้า20 บาทอ่ะ นะครับอ่ะโครงการนี้นะไอ้รถไฟฟ้า40 บาทเนี่ยนะตลอดทั้งวันเนี่ยนะ อย่างที่พูดให้ฟังเล่าไปแล้วเมื่อกี้ต้องใช้บัตร EMV ของมันเท่านั้น ใช่ไหมครับเงินสดใช้ไม่ได้ ไม่ได้เตรียมระบบรองรับไว้ไม่ได้ใส่ใจว่าอย่างนั้น นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยฮะใช้ตั้งแต่1 ธันวาคมนี้ นี่โครงการเขานะประกาศ1 ธันวาคมนี้ไปจนถึง30 พฤศจิกายนปี69 1 ปี คือเหมือนคล้ายๆโครงการทดลองของรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายซึ่งเขาทดลองไปแล้วตอนปี67จนถึงปี68และจะประกาศใช้เนี่ยเดือนกันยายนปี68ไอ้อนุทินเนี่ยนะครับให้ใช้ได้แค่ กันยาสิงหา เดือนละ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาให้ใช้2 เดือนแล้วยกเลิกเปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้40 บาทตลอดสาย40 บาททั้งวันแต่ของเพื่อไทยคือ20 บาทตลอดสายหมายความว่า20 บาทขาไป20 บาทขากลับแต่โครงการของเพื่อไทยใน20 บาทตลอดสายนี่นะมั้งครับ เคยทดลองมาแล้วไอ้ที่มึงทำเนี่ย ที่ไปทำ40 บาทเนี่ยเคยทดลองมาแล้วเพื่อไทยทำมาแล้วครับนะอย่างที่บอกให้ฟังปรากฏว่าอย่างที่บอกให้ฟังว่า งบประมาณที่ใช้นี่ นะ มันสำเร็จเห็นผลจากโครงการทดลองนี้ คือรถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยนะพอใช้20 บาทตลอดสายทั้งไปทั้งกลับก็แล้วแต่เนี่ยนะครับปริมาณผู้โดยสารเพิ่มขึ้น 34% สายสีม่วงมีผู้โดยสารเพิ่มขึ้นนะครับจาก 60,000 เป็น 90,000 คนต่อเที่ยว นี่ต่อเที่ยวนะ สรุปแล้วทั้งวันเนี่ยนะผู้โดยสารเพิ่มขึ้นเป็นแสนคนต่อวัน อันนี้เห็นความนิยมแล้วสุดท้ายเพื่อไทยก็ขยายพอทดลองตรงนี้ทำไมต้องทดลองเคยเล่าให้ฟังแล้ว ไอ้สองสายนี้เขาทดลองเขามีเหตุผลนะเพื่อเอาตัวเลขที่ผมบอกให้ฟังเนี่ยแหละพอลดมา20 บาทปั๊บผู้โดยสารมันเพิ่มขึ้น 37% เพิ่มขึ้นจากเดิมจาก 60,000 เป็น 90,000 อันนี้เป็นเคสทดลอง หลังจากเห็นตัวเลขตัวนี้ปุ๊บเนี่ยครับเอาตัวเลขตัวนี้ครับไปบอกนะรถไฟฟ้านะพวกสัมปทานรถไฟฟ้าทั้งหลายที่มีอยู่เวลานี้ นะเพื่อให้เห็นว่าถ้าคุณลดราคาลงมา20 บาทเนี่ยคุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้นแบบนี้ นะครับและเพื่อไทยใช้งบอะไรตรงนี้ เขาตั้งไว้ 7,000 ล้าน เขาเรียกว่าเป็นงบเบื้องต้นเอาไปไหนเอาไปให้เลยไม่ใช่ครับเอาไปใส่กองทุนไว้ นะกองทุนตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นกองทุนส่วนต่างหมายความว่ารถไฟฟ้าทั้งหลายที่วิ่งอยู่เนี่ย20 บาทตลอดสายทั้งไปทั้งกลับก็แล้วแต่เนี่ยนะครับจะมีตัวเลขกลาง นะที่เป็นรายได้ปกติของคุณอยู่ หมายความว่าถ้าเกิดรายได้มันน้อยกว่านี้รัฐจะเติมให้ นะครับหมายความว่า 7,000 ล้านไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะหมายความว่าถ้าน้อยกว่านี้รัฐจะเติมให้ ถ้ามากกว่านั้นเอาไปเลยรัฐไม่ว่าอะไร ปรากฏเอาตัวเลขสองสายนี้ไปให้เจ้าของสัมปทานรถไฟฟ้าทั้งสองเส้นดู ทุกเส้นดูว่างั้นนะตอนนี้มีสัมปทานกี่เจ้าอ่ะ MRT ใช่ไหมฮะอะไรนั่นนะฮะสองเจ้าไปนะให้เขาดู ว่าการลดราคาลงมา20 บาทเนี่ยปรากฏว่ามันจะมีผู้ขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้น 37% อ้าว ตกลงการลดราคานี่นะจะมีรายได้เพิ่มขึ้นเหรอก็ใช่ไงคุณเห็นไหมฮะผมทดลองให้คุณดูแล้ว2สายที่ว่า ดังนั้นท่านผู้ฟังครับเรื่องเหล่านี้เพื่อไทยมันคิดไปก้าวไกลมากไอ้ที่บอกว่าจะเอางบที่ไหนมาใช้นี่ไอ้คนโง่ๆดูไม่ทัน แต่คนฉลาดอย่างพระบันไดมองออกอยู่แล้วครับว่าการค้ามันขึ้นกับ volume และ value ใช่ไหมกำไรต่อชิ้นกับกำไรปริมาณขายมาก ดังนั้นเมื่อลดราคาลงฐานผู้ใช้มันจะกว้างขึ้นคนใช้รถไฟฟ้าจะเยอะขึ้นเขาก็ทดลองสองสายนี้ นี่คนฉลาดเขาทำแบบนี้พอทดลองเสร็จเอาตัวเลขไปให้รถไฟฟ้าดูโอ้พยักหน้ากันหมดอยากแก้สัญญาสัมปทานทุกเจ้าเพราะอะไร ลด20 บาทแล้วเห็นว่ามีกำไรเพิ่มขึ้นอ่ะทำไมใครเขาจะไม่เอา ใช่ไหมฮะแล้วทีนี้ครับผมถามคำว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้กองทุน 7,000 ล้านเนี่ยมันต้องใช้ไหม กองทุนใส่ส่วนต่างเนี่ยมันต้องใช้ไหม ใช้ในกรณีที่ถ้ามึงทำจริง นะเห็นแล้วนี่ทำแล้วมันเพิ่มขึ้นแต่ว่านั่นรถไฟฟ้าสายสีแดงสีม่วง แต่ถ้าขยายเป็นสายสีอื่นๆ8เส้นทางจะเป็นสีเขียวสีทองสีน้ำเงินสีม่วงทั้งหลายทั้งกรุงเทพเนี่ย20 บาทตลอดสาย นะถ้าทำแบบนี้หมด ก็ยังไม่รู้เพราะยังไม่ทำแต่เชื่อว่ามันจะเพิ่มขึ้นเหมือนสายตัวอย่างที่ให้ดู นั่นหมายความว่าถ้าเพิ่มไม่ถึงไม่เป็นไรรัฐเติมเงินให้ก็ไม่ได้เติมทั้ง 7,000 ล้าน เติมเฉพาะส่วนต่างแต่คิดว่า ส่วนใหญ่จะมีผู้โดยสารเดินเพิ่มขึ้นตามสูตรราคาลดลงคนก็ขึ้นมากขึ้น ใช่ไหมครับโดยสุดท้ายแล้วต้องมาครับโครงการ20 บาทตลอดสายผมเล่าให้ฟัง กลายเป็นว่าแทบไม่ต้องใช้เงินภาษีของรัฐเลยแม้แต่บาทเดียว ส่วนไอ้40 บาทนี่ <laughs> หนึ่งเนี่ยไปทำรถสีแดงสีม่วงกูไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามึงทำทำไม เพื่อ ประหยัดงบประมาณ ทำลายโครงการ20 บาทของเขาเอามาเป็น40 บาทของกูถ้าทำหมดนี่ตังค์ไม่พอ <laughs> ด้วยความโง่ของมึง มึงคิดแบบนั้น มึงก็เลยทำสองสายใช่ไหมเพราะสองสายนี่ใช้เงินไม่เยอะแต่มันครับงบกลาง เห็นไหมใช้งบกลางอีกแล้ว <laughs> งบกลางมึง 70,000 ล้านนี่กูจะเหลือไหมเนี่ยมึงจะเหลือให้รัฐบาลหน้าเขาใช้ไหมวะเนี่ยอะ นี่เปิดมางบเนี้ย69นี่เปิดมาตุลานี่เอง นี่มึงใช้ไปเท่าไหร่แล้วมึงแจก ไอ้อะไรนะคนละครึ่งเนี่ยมึงตั้งไว้ 40,000 ล้านเหลืออีก 30,000 ล้านนี่น้ำท่วมภาคใต้ล่อไปอีก 10,000 ล้าน ตกลงเหลือเท่าไหร่เหลือ 20,000 ล้านแล้วมึงทำโครงการนี้ปรากฏโครงการนี้ใช้เงินไม่เยอะใช้งบกลางอีกแล้ว นะครับงบกลางฉุกเฉินนะระวังนะเอามาใช้ได้ตลอดแหละ ก็อ้างว่าฉุกเฉินปรากฏเอามาทำโครงการนี้รถไฟฟ้าสายสีแดงใช้ไป142 ล้านบาทตั้งไว้ชดเชยตามจริงก็ว่างี้ ตั้งไว้142ล้านนั่นดูดิ แล้วไอ้รถไฟสายสีม่วงบอกไม่ต้องใช้แล้วฮะให้รฟม.จ่ายก็แล้วกันชดเชยส่วนต่างด้วยตัวเอง นะซึ่งตัวนี้ไม่เยอะแค่30ล้านเพราะฉะนั้นรฟม.จ่ายไหวก็ให้รฟม.จ่าย ผมก็แปลกใจนะโครงการขนาดนี้เพื่อไทย20บาทตลอดสายใช้เงิน 7,000 ล้านไอ้40บาททั้งวันของไอ้อนุทินใช้เงิน142ล้านบวกอีก30ล้านเป็น170ล้าน คูณง่ายๆนะบางสองสายเนี่ยที่ผมบอกให้ฟังไอ้แดงม่วงที่ว่ามาเนี่ยนะฮะเพื่อไทยเขาทดลองมาแล้วปรากฏว่าผู้ใช้เนี่ยวันหนึ่งประมาณแสนคน นะครับประมาณแสนคน นะฮะชดเชยขากลับไปไปมา รวมแล้ว40บาททั้งวัน นะครับไปกลับ40บาท40บาท เฉลี่ยแล้วแสนคนต่อวันเนี่ยนะฮะชดเชยไป40บาทถูกไหมครับ40บาทท่านจ่าย ถูกไหม40บาทแรกจ่ายขากลับไม่ต้องจ่ายก็จ่ายแค่40เพราะนั้นคูณไปเลยฮะ140,000 บาทต่อคนต่อวันเดือนหนึ่ง120ล้าน เอา ก็คล้ายๆตัวเลขที่นายอนุทินตั้งเอาไว้170ล้าน ฮะ <laughs> มึงสรุปแล้วโครงการนี้ที่มึงตั้งขึ้นมาเนี่ยมึงจัดงบประมาณกะว่าเดือนหนึ่งหรือ2เดือนเท่านั้นเหรอ กะว่า2เดือนเท่านั้นนะเนี่ยดูแล้ว170ล้านเนี่ย ในขณะที่เพื่อไทย 7,000 ล้านนี่หมายความว่าไงหมายความว่าที่มึงทำเนี่ยไอ้รถไฟฟ้า40บาทมึงไม่ได้จริงจังอะไรกับมัน เอาแค่มาแปะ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 แล้วก็มาใช้แค่2เดือนเพราะงบไม่มีกูก็จัดไปตามนั้นอีก 7,000 ล้านไปทำอะไรไปทำคนละครึ่ง แทนที่จะทำของพรรคเพื่อไทยต่อไม่เอาอะโยกไปทำคนละครึ่งแล้วก็มาแปะแปะเอาเดือน2เดือนมาเอาหน้าเอาตาเอาแถวแถวเนี่ย เรียกว่าเอาผักชีโรยหน้า นะใช้รถไฟฟ้างบประมาณจัดมาแค่2เดือน3เดือนไม่เกินอ่ะตรงเนี้ย170ล้านเนี่ยไม่มีเกิน ท่านฟัง ถ้าลักษณะนี้นะตั้งงบประมาณไว้แบบนี้ ทีนี้วิธีการคิดวิธีการตั้งงบประมาณก็มองออกแล้ว ว่าเจ้าของโครงการเนี่ยไม่ได้คิดว่าเอาโครงการนี้ระยะยาวเป็นปี แต่เอาระยะยาวแค่เดือน2เดือนช่วงที่มึงเป็นรัฐบาลช่วงที่มึงกำลังจะเลือกตั้งเท่านั้น ดังนั้นทำไมไอโครงการนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เราเห็นเลยนะครับว่า หนึ่ง ต้องการทำลายโครงการ20 บาทของพรรคเพื่อไทย ซึ่งมันจะมีผลอย่างมากถ้าเอามาทำปุ๊บใช้เงิน 7,000 ล้านเพื่อไทยจะได้คะแนนนิยมเรื่องนี้ไปอย่างสูงสุด จากคนกรุงเทพ เป็นผลงานที่ชัดเจนจับต้องได้อย่าให้มันทำ นะครับประกาศยกเลิกมันซะแล้วก็เอามาก็คล้ายๆกับเพื่อไทย ของเพื่อไทย20 บาทตลอดสายถูกไหมครับขากลับก็20 บาท ถูกไหมครับก็กลายเป็น40 บาท มึงก็เอาเรื่องนี้มาทำเองโดยเปลี่ยนเป็น20 บาทตลอดอะไร20 บาท40 บาททั้งวันก็คือ20 บาท2เที่ยวนั่นแหละ40 บาททั้งวัน <laughs> เปลี่ยนชื่อแล้วก็ทำแค่สายสีม่วงสีแดงเอาแปะแปะเอาว่าเป็นผลงานของพรรคภูมิใจไทยเจตนาต้องการทำลายผลงานของพรรคเพื่อไทย แล้วมาแปะเป็นของไทยเอาว่าเอาเรียกว่าแปะแปะเอาไอ้รัฐมนตรีคมนาคมก็ไม่เคยสนใจโครงการนี้อย่างจริงจัง เพียงแค่ต้องการทำลายนโยบายของพรรคเพื่อไทย นะครับเท่านั้น ไม่ให้เพื่อไทยทำเอาให้มันเป็นผลงานของพรรคภูมิใจไทยซะแล้วก็เป็นผลงานที่เชี่ยเชี่ย <laughs> นะ แล้วสุดท้ายที่เจ็บใจที่สุดคือทั้งหมดทั้งปวงมันเป็นคนละครึ่งหรือเป็นรถไฟฟ้าที่ว่านี้ มึงเจตนาเอามาเล่นการเมืองและใช้ภาษีพวกกู นี่ หาเสียงมึงใช้เงินตัวเองอย่ามาใช้เงินพวกกูทุเรศ นะครับ พักสักครู่ครับเดี๋ยวไปดูเรื่องยุบสภาหน่อย จั่วหัวไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยไอ้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยมันเน่าขนาดนี้ <laughs> เป็นจังหวะที่พรรคเพื่อไทยควรจะลุกแล้วก็จัดการอภิปรายไม่ไว้วางใจซะให้รู้แล้วรู้รอดทันทีที่เปิดสภาวันที่12ธันวา ปรากฏว่าขณะนี้นะมีกระแสข่าวว่าพรรคเพื่อไทยก็จะไม่อภิปรายซะละ จะไปนู่นนะมกรานู่นนะ แต่มกราก็ไม่ต้องอภิปรายหรอกนะครับเพราะว่าปลายมกรามันก็ยุบสภาแล้ว นะอภิปรายเรียกว่าเอาศอกกระทุ้งนะก่อนยุบสภาเท่านั้นกันนั้นหรือ แต่เรื่องนี้ยังสับสนนะครับเรื่องนี้ยังสับสนแต่ยังไงก็ตาม รู้ทันก็ยืนยันอย่างหัวขั้วแล้วครับ ว่าไอ้อนุทินใจไม่ถึง ไม่กล้าเดินผ่านวันที่12ธันวา เชื่อไหมทั้งที่เพื่อไทยก็บอกนู่นก็อภิปรายมกรานู่นแต่มึงอะนะมึงใจไม่ถึงหรอก12ธันวามึงยุบสภาแน่พักสักครู่นะครับเดี๋ยวจะมาดูเรื่องนี้กัน
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดี ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูง แค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านเป็นผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้ว
นะครับให้ดูนี่ครับ นะครับ คอมเมนต์ของผู้ที่ใช้มาเขาบอกว่าแชมพูและครีมนวดใช้ดีมากโดยเฉพาะแชมพูนะใครผมร่วงมากๆจะเห็นผลเมื่อใช้สระผมครั้งที่2จะร่วงน้อยลง เห็นชัดเจน ครีมนวดและแชมพูมีกลิ่นหอมมากใช้แล้วสบายหนังศีรษะค่ะ
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับเน้นย้ำอีกทีฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสดีก็ทำได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ 092 384 1222 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ Line ID mrdeedong Line ID mrdeedong 2 Line ID mrdeedong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดี
อยากทราบเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสเตอร์ดีสามารถทำได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปรู้ทันทุกคลิปโดยกดเข้าไปตรงคำว่าแสดงเพิ่ม จะปรากฏรายละเอียดของตัวแทนจำหน่ายทุกท่านขึ้นมาให้ท่านได้เห็นครับ หรือท่านจะเข้าไปดูใน Facebook โด่งมิสเตอร์ดีก็ได้
หรือจะสอบถามที่ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์ตามช่องทางที่บอกไว้ข้างต้น
สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ